อ้าวปึ๊บวันนี้ วันนี้จะทำเมนูย่างปลา ปลาย่าง นี่นี่มาเนี่ยมาดูปลาก่อน มาดูปลานี่เขาล้างมาให้แล้วนะ
เอาอย่าเอา
เขาล้างมาแล้ว สองตัวใหญ่เลยอึ๊บอืมอ่าพอแล้วลูก พอแล้วครับปุ่มแดงนิดเบาๆ เราจะย่างปลานิลปลาหมึกกันนะครับ
อันนี้มันชื่อปลาหมึกสกรี
อันนี้ปลาหมึกครับ อันนั้นปลานิล
อันนี้ปลาหมึกสกรี
ฮะ
สกรี
ปลาหมึกสุโค่ย
มันมันเป็นปลาหมึกชนิดหนึ่งจะคล้ายๆกับปลาหมึกเฉยๆนะ
เหรอ
คล้ายๆกัน
ชื่อว่า
ใช่
ชื่อว่าปลาหมึกอะไรนะ
ใช่สกรี
ปลาหมึกสุโค่ยเหรอ สุอะไร
สกรี
สุกุยโอ้ลุงก็ออกเสียงไม่ถูกแล้ว ลุงคนลาว
มันไม่ให้ปลาหมึกของเราหลวนล่ะถ้าหลวนอดกินเหรอ
อืม ถ้าหล่นก็อดกินสิครับ อ่า ก่อเตากันทีนี้ไปเรียบร้อยครับพี่มีน
ไปแล้ว
อันนี้เป็นเกลือ โอ้
รีวิวด้วยนะ
ใส่น้ำเยอะไป เกลือกับแป้งมัน
น้องแพรรีวิวด้วยนะ
รีวิวครับกำลังรีวิวลุงแพรกำลังรีวิว จะ อ่า ใส่แป้งมันกับเกลือเพื่อให้มันเกาะติด
สวัสดีก่อนลุงแพร
โอ้โอ้ลุงแพรสวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้วเหรอ
ครับ ลุงแพรสวัสดีท่านผู้ชมแล้ว วันนี้ลุงแพรจะย่างปลานิลให้ผู้ปั๊บกินนะครับ
แล้วก็อะไรอีก
ตอนนี้ลุงแพรก็จะทาเกลือก่อน ครับ อ่า เอาตัวแรกลงไปก่อน
ตัวที่สองอยู่นั่นน่ะ
อืมอ่าโอเค ค่อยๆ stop มันเออ
ไม่ลึกอ่ะ ไม่ลึก
เออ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 
ทำไมลุงแพ้ไม่ให้มันลึก
โอ้ยขี่เหอะที่ใส่รองเท้านะพี่ จะได้ไม่กัดเนาะลูกเนาะโอ้มันมีการมันใหญ่กว่านี้
อ่ะ จบแล้วครับจบแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นไฟพอละพี่เมียน้
ใหญ่ก็กัดได
อ่ะ
แก่แล้วเต้นไม่ไหว
พี่เมียนเปิดไว้แบตหมด
เข่าเข่าขาไม่ได้ไม่ได้เต้นนานไม่ได้เต้นนานแล้ว ไม่ได้เต้นมาตั้งแต่แรกแล้ว
อันนี้ตัวที่สองปลาหมึกหมดไปแล้วหนึ่งโลตัวที่สองอืมต้องกินคาเขียง ซอยคาเขียงมะเขือเผาหมึกสด น้ำจิ้มมีหมีด้วยนะครับ ชิวๆหน้าบ้าน รอตัวนี้ก่อนเถอะ เดี๋ยวรู้เรื่อง รอตัวนี้รู้เรื่องเลยเดี๋ยว
ยังมากองอยู่หลังบ้าน